ถูกหวยกินข้าวกับอะไรย่าหนิง
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะ
เปิดแล้วบ่
เออ
นะ
อืม
วันนี้เราก็อยู่กับย่าหนิงนะ คนถูกหวยนะพี่น้องนะ
โอ้ย
เมื่อวานเป็นยังไงย่าหนิงอาการ <laughs> กระโดดโลดเต้นกรีดกราดฟ้อนลำ หมายังหอน
หมาหอน
ไม่แม่นคนสวยทั้งหมดนะถือวัดได้ถือสามตัวตรงมานะ
โอ้ ย เออ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย ค่อยบอกว่าค่อยเข้าถ้วย
ย่าหนิงขำตัวเองพี่น้องนะ
โอ้ ย
ไม่เป็นอันหลับไม่เป็นอันนอน ไม่เป็นอันพูด
พอไม่ออก
<laughs>
พอไม่ออกก็เจ้ารอด
ก็
เจ้าเจ้าแน่นอนค่อยรับไม่ได้แน่นอน
รอ ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไร ซื้อหวยในเว็บ
เออ
ซื้อหวยในเว็บแล้วทีนี้ถูกหวย
ถูกค่อยก็ร้องกรี๊ดค่อยก็ฟ้อนค่อยก็ลำค่อยก็ฟ้องหมานี่เห่าหอนเต็มแล้วน้ำมูนี้ก็ มาลุ้นกันมือนั้นน่ะ จะคนจะเว้าหนึ่งสองสามสี่สามคนเนาะลุ้นกันนอนลุ้นกันนะสามคน
นอนลุ้นหวย
เห็นไหมเขาถ่ายคลิปนะเบิ้งเอาจ้ะ
<laughs>
ที่ได้มองอยู่อันโหนะ
หวยออกรู้เรื่อง
เออบาดหวยอ้อแล้วก็พาดกันฟ้อนโอ้ยก็มันถูกเต็มเต็มน่ะทะเบียนรถน่ะนั่น
นี่นะคะ นอนเฝ้า
ก็ซื้อเต็มเต็มนั่นแหละทะเบียนรถน่ะ
นอนเฝ้าทุกวันนะ
อืม ถือเต็มเต็มเลยสามตัวตรงลอตเตอรี่
แสดงว่าย่าหนิงนี่ ถูกทั้งสามตัวทั้งสองตัว
เออ
นอนเฝ้าทุกวัน
นอนเฝ้าทุกวันข่อยก็ดีใจแห้งตั้งแต่เกิดเป็นคนปานนี้ข่อยบ่เคยถือสามโต อ่าแล้วทีนี้น่ะค่อยมาถูกนะค่อยดีใจจนบอกไม่ถูกค่อยบ่ได้ลำไรน้ำไผแล้วก็ฮ้องผู้เดียวค่อย
<laughs>
อันคนแถวนี้ <laughs> รู้ไหมเขากำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มือเขาแทบจะหล่นร่วงก๋วยเตี๋ยวถ้วยก๋วยเตี๋ยว <laughs> เสียงค่อยกรี๊ด
เรานึกว่ามีใครเป็นอะไร
เออเสียงก๋วยเตี๋ยวตกใจเลยมาก
<laughs>
<laughs> ถ้วยก๋วยเตี๋ยวบ่าวก๊อฟบอกว่ามากินก๋วยเตี๋ยวผู้ไรว่าเกือบก๋วยเตี๋ยวอันถ้วยก๋วยเตี๋ยวร่วงลงจากมือไม่รู้เสียงอะไรหมาก็หอน
หลุดมือ <laughs>
คนก็เฮ
อันนั้นคือช่วงที่ดีใจ
เออทั้งหมาก็หอนทั้งคนก็เฮเขาดีใจมากเลย
แล้วตอนนี้
ตอนนี้คอยก็ให้กินข้าวกับนี่ปลากระป๋อง
พี่น้อง ปลากระป๋องนะ เพราะว่าเขายังไม่จ่าย
เออ เขาไม่จ่ายแล้วก็ม
เขาไม่อ่านเลยบอก
ีเปอร์เซ็นต์เขาไม่อ่านเว็บเลยเราเว็บส่งไลน์ไปเขาไม่อ่านเลย เออเขาไม่ตอบเราเลย เขาจะให้เราหรือไม่ให้เขาเราก็เขาไม่ตอบ
แต่ก่อนซื้อกับแอนแอนก็ได้ไม่ใช่บอกเว็บอันคนละอันเนาะ
คนละอัน
เว็บนั้นเขาจ่ายพันใช่ไหม
เออ
อันนี้ด้วยความโลภที่อยากได้เยอะ
เออเว็บของค่อยแหละเขาจ่ายพันค่อยเคยเข้าไป ครั้งก่อนนะค่อยก็ถูก
ก็เข้าไปแทงในเว็บอันนั้น
เออแทงในเว็บอันนั้นค่อยก็ได้อยู่ครั้งก่อนน่ะ ข้อยก็ดีใจ ข้อยก็ได้ อุ้ย งวดนี้กูจะเอาคักๆ ว่าซั่น เออ ข้อยก็เอาแล้ว
ก็เลยมาแทงเว็บใหม่
เออ เว็บใหม่มันให้หลายหลายทุกคนคะ
มีอัน
ถ้าเว็บใหม่มันไม่อั้น แล้วมันก็ให้บาทเยอะๆ นี่ อย่าไปแทงเลยนะ
มันโกหกเรา
บอกเลย มันโกง มันเข้ามาโกงโดยเฉพาะ มันให้เยอะมากเลย บาทละเจ้าฮู้จักบ่ บาทละเท่าเลอ บาทหนึ่งน่ะ มันเธอเท่าเลอ เจ้าฮู้จักบ่ บาทหนึ่งน่ะ มันเธอ 1,700
1 บาทต่อ 1,700
เออ ป๊าด
แล้วย่าหนิงสรุปถูกในเว็บนี้เท่าไหร่นะ
โอ้ย ถูกในเว็บนี้ถ้าคิดเป็นเงินแล้วนะ ข้อยก็ไม่ถูกหลายหรอก ถ้าคิด 5 คูณ 5 เนาะ ถ้าคิดเป็นเงินนี้ข้อยก็ได้ ถ้าคิดเป็นเงินนี้ข้อยก็ได้ 10,200 แล้วก็เว็บนั้นอีก 1,500 รวมกันมันจะเป็น 11,700
ทั้งหมดที่จะได้
เออ ทั้งหมดที่จะได้ ข้อยก็ซื้อไปแค่ 300 ข้อยก็ฟื้นแล้ว
ดีใจอย่างใหญ่
ซื้อน้อยได้หลาย ข้อยก็ฟื้น เสียงข้อยแถวนี้มีแต่เพื่อได้ยินเสียงข้อยอย่างเดียว ปานถืกเป็นล้าน โอ้ย เขาคิดว่าข้อยถืกเป็นล้าน เออ เสียงข้อยนะ เขาทั้งฟ้อนทั้งหมาข้อยเห่า คนก็ โอ้โห เขาแถวนี้น่ะ เขาว่าข้อยถืกเป็นล้าน นะ แต่ข้อยถืกจำนี้ข้อยก็ดีใจ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเลขสามตัว
ก็ไม่เคยถูกสามตัวสักทีเนาะ
ไม่เคยถูกสามตัวสักที แล้วก็ท้ายที่ข้อยเก่งก็เข้าเป๊ะเลยเด้อ
อันนี้คือเลขคำนวณ
เลขคำนวณข้อยน่ะ ข้อย
ย่าหนิงคำนวณน่ะ ทำเลขคำนวณด้วย
เข้าไปดูย้อนหลังได้เลย คลิปย้อนหลังน่ะ
มีคลิปด้วยเนาะ คลิปย้อนหลัง เลขคำนวณ
2-3 วันก่อนนู่นแหละ คลิปคำนวณน่ะ
แล้วงวดนี้ปล่อยหรือยัง
งวดนี้ยังไม่ปล่อย
จะปล่อยวันไหน
ใจอยู่
ทำใจอยู่
ทำใจอยู่ ตอนนี้กินข้าวกับปลากระป๋อง นี่เพิ่งกินข้าวเที่ยง
เที่ยง
เป็นข้าวเย็น มันกลืนบ่ลง
มันกลืนไม่ลงนะพี่น้อง
มันกลืนบ่ลง มันช้ำใจ มันดูแต่โทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืน
เขาอ่านหรือยัง
เมื่อไหร่จะโอน เขาอ่านหรือยัง เมิดมื้อเมิดเว็นจนแบตเบิด ไปชาร์จแบตมา เออ ชาร์จแบตมาก็นอน ข้อยก็หลับ ข้อยก็ตื่นขึ้นมาอีก ข้อยก็มาเบิ่งอีก
เออ แล้วก็เรียกคนน้อย แล้วก็เรียกคนน้อยแหละติ
หิวข้าวแล้วบาดนี้ เออ <laughs> มีเห็นเพลอก็ได้แต่ปลากระป๋องนี่แล้ว ข้อยก็เลยจ้ำ
พอได้กินพี่น้อง
เออ พอได้แฮง โอ้ย โพดแล้ว ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ขานไม่เคยดีใจขนาดนี้ เพราะว่าไม่เคยถูกสามตัว แต่เกิด 54 ปี ข้อยก็จำได้ว่าสมัยนั้นเคยถูก 059 นี่แหละ สมัยนั้นน่ะ แต่ตอนนี้มันมา โอ้โห ตื่นเป๊ะๆ เลยแหม
เป๊ะๆ นอนเฝ้าทุกวัน
เออ
ดีใจเยอะ
เวลามันถูกนี่ดีใจเยอะ ไม่ได้คิด
มันจ่ายแพง
เออ มันจ่ายแพงได้เยอะ
ใช่
ไม่คิดว่าเขาจะโกง
ไม่คิดว่าเขาจะโกง แล้วทีนี้รู้ ไม่คิดเลยล่ะ เรื่องโกงยังไม่มีในสมองตอนนั้นน่ะ
ดีใจ
แต่ว่า
ดีใจอย่างเดียว
เออ ตอนนั้นน่ะ รู้ว่าฉัน
ยังไงก็ฉันได้เยอะ
อย่างเดียว ฉันกรี๊ดอย่างเดียว ยังไงฉันก็ต้องได้ โอ้ แล้วก็เอา เอาสนุกอย่างเดียว ข้อยก็มากับโทรศัพท์ ข้อยก็ไลน์ติ้งไปหาลูกคนนั้น ไลน์ติ้งไปหาลูกคนนี้ ไลน์ติ้งไปหาลูกคนนั้น เอ้ย ไลน์ติ้งไปหาเอฟซีด้วยเด้ แล้วก็ไอ้ส่งรูปตึ้ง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 
รูปการ์ตูนเต้น การ์ตูนเต้น
ทีนี้ลูกก็ไลน์มา แม่ โอ้ย ดีใจด้วยนะ คนนั้นดีใจด้วยนะ ทีนี้ตอนบ่ายๆ มา ข้อยก็ค่ำมา ข้อยก็ส่ง ข้อยก็บอกว่ายังไม่ได้เงิน อ้าว แล้วทำไมถึง ลูกบอกว่าทำไมถึงส่งไปเหมือนกับเพิ่นได้เงิน เต้นรำทำเพลง ลูกว่าก็เดี๋ยวว่าได้เงินแล้ว
นึกว่าได้แล้ว
เออ เจ้าไปเฮ็ดได้ บาดนี้ก็ส่งรูปไห้ไปให้เขาเบิ่งแล้วนี่ นางไห้ หมดอะไร
อีโมจิร้องไห้ หมดอาลัยตายอยาก
หมดอะไรแล้ว หมดแล้ว ร้องไห้แบบนี้นะ เออ โอ้ย โพดว่า
เอา พี่น้องเอ้ย
โพดว่าเว็บเอ็ดก็ข่อยคักแล้ว
ย่าหนิงช้ำใจอย่างหนักนะ
ซื้อต่อปะงวดหน้า
ซื้อต่อไหมงวดหน้า
ไม่ถอย
ไม่ถอย
สู้ต่อ
วันไหนจะปล่อยคะเลขคำนวณเอา
เลขคำนวณ
จะได้ให้เอฟซีมาชมกัน
เออ เลขคำนวณนะพรุ่งนี้ปล่อย
พรุ่งนี้
ได้แต่วันนี้เลย ปล่อยวันนี้ก็ได้
ให้ย่าหนิงกินข้าวก่อนพี่น้อง มีแรงก่อน เดี๋ยวค่อยมาปล่อยเลขคำนวณว่า
ปล่อย
ของใครจะแน่กว่ากันเนาะ
ใครจะแน่กว่ากัน เพราะว่าของค่อยน่ะสามงวดมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปสองงวดนั้น
ไม่ได้ทำคลิป
มาทำงวดตะกี้นี้ อ่ะ ลองปล่อยคลิปดูงวดเมื่อกี้นี้ ปล่อยก็เข้าเป๊ะเลยท้าย 5 ค่อยบอกเพื่อนเลยว่าเขามีเลขของอาจารย์มา 059 ไม่ต้องซื้อ 59 ท้ายไม่มี 9 บอกงี้แหละ ท้ายไม่มี 9 ไม่ต้องซื้อ 59 ให้ซื้อ 95 เพราะว่าท้ายมี
มี 5
เป๊ะเลย
พี่น้องอะ ยังไงก็อย่าลืมเลขคำนวณย่าหนิงนะ
เออ อันนี้
ให้ย่าหนิงคำนวณหวยก่อนนะ แล้วเราค่อยมาติดตามรับชมในคลิปนะคะ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้ย่าหนิงด้วยพี่น้อง ผิดหวังอย่างแรงนะ ช้ำอกช้ำใจ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ